ซื้อมาฝาก
สวัสดีครับผู้ซาวแมนครับ เสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้ถ้าคุณสู้กับฟิสิกส์ของเสียงได้นะครับ นี่คือคำพูดที่ผมพูดประจำนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนายจ้างนะครับสาวแม็กเชียงรายที่ให้โอกาสผมมาออกแบบดูแลระบบเสียงงานนี้นะครับ ที่สำคัญวันนี้มีความรู้มาฝากนะครับ Gain shading กับวางลำโพงให้สู้กับฟิสิกส์ของเสียงได้ คุณจะเข้าใกล้คำว่าเสียงในอุดมคติ นะครับ นี่ งานก็กำลังจะเริ่มแล้วครับ ที่สำคัญนะครับในการออกแบบจัดวาง line array คือการทำ gain shading นะครับ เสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้ถ้าคุณวางลำโพงสู้กับฟิสิกส์ของเสียงได้
กันว่า
เห็นไหมครับ ใกล้กลางไกล คุณต้องได้ยินความถี่
สัน
ใกล้เคียงกันที่สำคัญความดังต้องต่างกันไม่เกิน6 เดซิเบลในแต่ละจุด ไม่ว่าคุณจะเดินไปจุดไหน คุณก็ได้ยินเสียงที่คล้ายกันนะครับ เสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้ถ้าคุณ วางลำโพงสู้กับฟิสิกส์ของเสียงได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ผมออกแบบงาน โขนนะครับ ขนาดใหญ่ control อยู่โน่นนะครับ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมวาง low frequency ทำไมต้องวางแบบนี้ เห็นไหมครับ ทำ invert stack แบบ side by side นะครับ3 ต่อ 1ทำไมผมต้องวาง low frequency แบบนี้นะครับ ที่สำคัญงานนี้ไม่ได้มี low frequency เน้นเลย เพราะว่าเป็นงานโขนนะครับ เพราะฉะนั้นเราวางไงก็ได้ให้ low frequency ไม่มี punch ต่างกันนะครับ ถ้าเราเล่นสดที่มีเครื่องดนตรีที่มี punch เนี่ย เราต้องวาง low frequency ให้มี punch ให้ได้ แต่งานนี้มันเป็นงานโขนเครื่องคุมจังหวะมันคือระนาด ระนาดไม่มี low อยู่แล้ว เพราะนั้นเราวาง low เพื่อให้ไม่มี punch ให้มันอุ้มๆนวลๆมันจะเหมาะกับงานแบบนี้นะครับ ผมก็เลยทำ cardioid แบบนี้นะครับ ที่สำคัญ invert stack แบบนี้เขาเรียกว่า side by side นะครับ แบบ3 ต่อ 1นะครับ Low มันก็จะถูกดีดออกมาแล้ววงตีวงกว้างเป็นนวลๆนะครับ punch น้อยๆเหมาะกับงานแบบนี้งานทางการนะครับ ดีดหนีออกจากเวทีแล้วอุ้มนวลๆนะครับ ที่สำคัญมุม predicting กับ gain shading ต้องทำให้ได้นะครับ สำคัญมากนะครับ เพราะนั้นเดินใกล้กลางไกล ความต่างของเสียงต้องต่างกันไม่เกิน 6 dB นะครับ แล้วต้องทำ gain shading physical ceiling gain shading ถ้า mid low ไม่พอก็ phase ceiling เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ให้ดูบรรยากาศงานนะครับ ก็มีความรู้มาฝากกันนะครับ ท่านใดอยู่แถวนี้ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ